ขายไม่ได้ ขายไม่ดีเลยบน Etsy ทำยังไงดีนะคะ วันนี้พี่องุ่นจะมาบอกวิธีเนาะ สวัสดีค่ะ พี่องุ่น Thanya ปั้นแบรนด์เสื้อผ้าให้โกอินเตอร์วันนี้พี่องุ่นจะมาบอกวิธีว่า ขายของบน Etsy แล้วขายไม่ได้เลย ขายไม่ดีเลย ไม่มีคนมาดูของร้านเราเลยเนี่ย ให้ทำยังไงนะคะ อย่างแรกเลยคือ รูปภาพค่ะ การถ่ายภาพเพื่อ present สินค้าของเราเป็นสิ่งสำคัญมาก ๆ เลยนะคะว่า บางทีคนน่ะซื้อออนไลน์เขาเห็นรูปเนี่ยเขาถ้าเราถ่ายแบบอย่างเสื้อผ้าพี่องุ่นนะคะถ่ายบนหุ่นแห้งๆเงี้ย มันก็เมื่อเทียบกับถ่ายกับนางแบบอะค่ะ การถ่ายบนนางแบบอะมันดูสินค้าแล้วดูสวยกว่าเยอะเลยค่ะ แล้วก็ทำให้สินค้าเรา up ราคาดูแพงนะคะ ก็ให้ไปดูเรื่องสินค้านะคะที่มีรูปถ่ายครบนะคะ10 รูปภาพอย่างเช่นพวกรูปการใส่การใช้นะคะ จะได้ลูกค้าจะได้รู้ขนาดต่างหูเนี่ยใส่ออกไปแล้วเล็กใหญ่ขนาดไหน ใส่บนสร้อยคอบนคอเนี่ยเส้นขนาดไหนนะคะ หรือว่าเสื้อผ้าใส่ออกมาแล้วสั้นยาวยังไงนะคะ ก็พยายามใช้รูปนางแบบจะดีกว่านะคะ ที่จะถ่ายบนหุ่นแห้งๆอะค่ะ อย่างที่สองเลยนะคะ ให้ไปดูตรง title ดู tag ดู attribute นะคะว่าเราลงสินค้าเนี่ยมีแท็กครบถ้วนไหมแท็กก็เป็นเหมือน keyword ที่ใส่ให้ลูกค้า เวลาลูกค้า search อะค่ะบน Etsy Search นะเขาก็จะ search มาแล้วถ้าเรามี keyword มีแท็กนะคะที่ตรงตามความต้องการของลูกค้า อย่างเช่นสมมติขายชุดแต่งงานเนาะเป็น wedding dress นะคะ ลูกค้า search เนี่ยก็สามารถมาเจอสินค้าเราแต่ว่าตรงแท็กเนี่ย พวกนี้ค่ะ ก็จะมี keyword ที่อย่าง wedding dress เนี่ยก็เป็นแท็กที่คนใช้เยอะมากๆ แล้วก็กว่าจะเจอสินค้าเราก็ยากมากๆนะคะมันก็ต้องมี keyword ที่มันใกล้เคียง แต่ว่าการค้นหาที่เยอะแต่การแข่งขันต่ำอย่างเงี้ย ซึ่งสามารถไปดูใน eRank ได้นะคะ ก็ลองไปปรับแท็ก title ดูเนาะเพื่อให้คนเข้าร้านเรามากขึ้นนะ ถ้าเกิดคนเข้ามาเห็นสินค้าเรามากขึ้น โอกาสการขายก็มากขึ้นนะคะ อันที่ 3 ก็คือให้ไปดูการตั้งราคา free shipping นะคะEtsy เนี่ยอัลกอริทึมของเขาเนี่ยก็จะชอบร้านค้าที่ให้การส่งฟรีกับคนอเมริกันนะคะ ถ้าเรามีค่าขนส่งเนี่ยเขาก็จะไม่ดันอันดับเราขึ้นมาเป็นการมองเห็นเป็นอันดับต้นๆนะคะเขาก็จะให้ร้านที่ส่งฟรีเนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆมากกว่า เพราะว่ามันเหมือนกับจริงๆแล้วการขนส่งฟรีเนี่ยเราก็มีเทคนิคเนาะเราก็สามารถเอาไปบวกกับค่าสินค้าได้ แล้วก็บอกว่าเป็นการส่งฟรีนะคะ อันที่ 4 นะคะ ก็คือลงของให้เยอะขึ้นค่ะ การที่มีสินค้า 1 ชิ้น 2 ชิ้น 3 ชิ้นอย่างเงี้ย มันก็ดูร้านไม่น่าซื้ออ่ะ คนก็ไม่อยากซื้อเนาะ เพราะว่ามีตัวเลือกให้น้อย พยายามลงสินค้าให้ได้ 30-50 รายการนะคะ พี่องุ่นขายได้เนี่ย ตอนมีสินค้าประมาณ 30 ชิ้นถึง 50 ชิ้นนะคะ ถึงจะขายได้ชิ้นแรก ซึ่งก็ใช้เวลา 1 เดือนนะ กว่าจะได้ออเดอร์แรกมานะ ก็อันนี้คือเป็น พี่องุ่นว่ามันก็การที่มีสินค้าเยอะก็มีตัวเลือกเยอะทำให้คนอยากเข้ามาซื้อสินค้าเรามากขึ้นนะคะ แบบที่ 5 นะคะ ก็คือพยายามเอารีวิวมาให้ได้ค่ะ ก็ทำทุกวิถีทางเนาะ สมมติเราขายได้ชิ้นแรกเนี่ย พยายามยังไงก็ได้ที่จะให้ลูกค้ามารีวิวเราก็พยายามส่งข้อความไปบอกลูกค้าอะไรเงี้ย หรือว่าให้ส่วนลดก็ได้ค่ะ ว่าถ้ามารีวิวร้านเรา เราก็จะมอบส่วนลดให้ อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ดีมากๆ แล้วส่วนใหญ่ลูกค้า เริ่มแรกที่พี่หุ่นขายอ่ะ ก็ใช้วิธีนี้แหละ ก็ลูกค้าก็มารีวิวให้นะ เราก็จะได้รีวิวตอนหลังๆก็ ถ้าลูกค้ามารีวิวถึงจะให้ส่วนลดนะ <laughs> ก็ได้พอเราได้รีวิวเยอะขึ้นคนก็ ซื้อสินค้าจากรีวิว ก็อยากจะมาซื้อสินค้าร้านเราเนาะ อันที่ 6 นะคะ ร้านขายไม่ดีทำยังไงได้บ้าง ก็ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่พี่หุ่นใช้มานะ เราได้ผลคือไม่ปิด Offsite Ad ค่ะ Offsite Ad เนี่ยเป็นการที่ Etsy เนี่ยเขาเอาร้านค้าของเราไปยิง โฆษณาให้นะคะ ขายได้ถึงจะจ่ายเงินให้เขาเนาะ ถ้ามือใหม่ยอดไม่ถึง 10,000 เหรียญ ก็ต้องเสียประมาณ 15% แต่ว่าถ้าเกิดคนที่มียอดขายหมื่นเหรียญขึ้นเนี่ย ก็เขาคิดแค่ 12% ซึ่ง พี่องุ่นมองว่ามันแฟร์ดีอะก็คือ เขาไปยิงให้ในพวก Google ใน Bing ใน Pinterest แล้วถ้าเกิดขายได้เขาถึงจะมาหักเงินเราเนาะก็แฟร์นะ ถ้าขายไม่ได้เขาก็ไม่คิดตังค์อันเนี้ยบางคนก็ มองว่าเอ้ย Offsite Ad แบบเอาเปรียบอะไรเงี้ย แต่ว่ามันเหมือนแบบเขาก็ลงทุนเนาะ ไปซื้อ ad ให้เราอะไรเงี้ย ซึ่ง ของพี่องุ่นอะ Offsite Ad ก็ขายดี มากนะคะ เดือนเขาก็ไปยิงให้ก็ ยอดบางทีนะก็มีคนซื้อเป็นพันกว่าเหรียญอย่างเงี้ย แต่ว่าสมมติ1,400 1,500เหรียญเขาก็จะคิด ของพี่องุ่นโดน 12%เนาะแต่ยอดเนี่ยยังไงก็ไม่เก็บเกิน 100 เหรียญนะคะ ก็จะเก็บมากสุดคือ 100 เหรียญ ก็แฟร์ดีค่ะ เราก็บวกราคาสินค้าให้สูงขึ้นเนาะ อันนี้คือเป็นเทคนิคสำหรับคนที่ ชอบมาถามว่าพี่ทำไงดีขายไม่ดีเลยขายไม่ได้เลยอะไรเงี้ย ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูเนาะ ยังไงลองติดตามพี่องุ่นใน Facebook Fanpage นะ ก็จะมีทริคมีเคล็ดลับดีๆอย่างเงี้ยมาให้ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ